ครับผมบ่าวมิวนาคาครับ
สวัสดีครับผมนุสการ
เออสวัสดีครับ วันนี้เราจะมา อ่ะโชว์หน่อยอุปกรณ์
โอ้
โอ้ ออกกำลังกายนะครับ ตีปิงปองครับ มานี่มานี่มานี่เร็วอ่า อ่า ตอนนี้อยู่ใกล้ๆวัดครับ บ้านอยู่ใกล้วัดนะครับ วันนี้อ่า มาตีออกกำลังกายตีปิงปองนะครับยังไงรักษาสุขภาพ รักษาสุขภาพนะครับ ให้แข็งแรงนะครับอ่ะไปเอามา
เอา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 ไอ้เราเนี่ยโอ้ย
เอาวันนี้ เราจะมาพูด ภาษาภูไทยวันละคำขอเสนอคำแว่เร็ววันนี้
คำว่า
เออได้ปะขอเสนอคำว่าเออ
เออโอ้เจ็บ
อ่ะขอเสนอคำว่า มิเฮอพูดสิ
มีเหอะ
มิเฮอ
มีเหอะ
มิเฮอแปลแว่
มีเหอะ แปลว่า
ไม่ให้
ไม่ให้
อ่ะไม่ให้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งประโยคหน่อย มีเฮอมาลิน มีเฮอมาดินแถวนี้ social distancing เอาพูดใหม่ มีเฮอมาดินแถวนี้
มีเหอะมาดินแถวนี้
social distancing social distancing
Social distancing โอ้ย
แปลแว่แปลว่านะครับ
แปลว่าโอ้ย
เดี๋ยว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 ไม่ให้มาเล่นแถวนี้
รัก ไม่ให้มันเนี่ย
เว้นระยะห่างนะครับ
เออโอ้ยจังนี้ตีบ้า
เพราะว่าโควิดอ่า อ่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้
ดูการปั่นจักรยาน
สวัสดีครับกับคำว่าสวัสดีครับ
เอา